สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo99 นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับสำหรับ ภาพรวมต่างๆนะครับ หลังจาก เกิดข่าวนะครับนะ เจอโรมพาเวลนะครับ ก็พูดอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้นะครับนะก็พูดอะไรก็ไม่นึกถึงลูกพี่มันเลยนะครับ ก็ พูดถึง ภาษีศุลกากรนะครับ ที่มีการเรียกเก็บจำนวนมากนะครับ แล้วก็เลยทำให้ เขาเรียกว่ายังไง มีความกังวลว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะกลับมาดีขึ้นอีกนะครับนะต้องรอดูในระยะยาวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีความเสี่ยงอะไรเกี่ยวๆกับการเงินต่างๆนะครับ เลยทำให้วันนี้นะครับนะลูกพี่ทำนะก็ออกมาโพสต์นะครับว่าเดี๋ยวโดนปลดแน่อะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็เป็นเรื่องขำขันกันไปในตลาดนะครับนะส่วนเราก็โดนลากขึ้นลากลงไปนะครับนะเราก็โดนลากขึ้นลากลงไป นะครับโอเคเนาะวันนี้ก็มาอยู่ในกราฟ Bitcoin 1 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นกราฟต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ก็วางฐานขึ้นมานะครับนะเป็นฐาน downtrend นะก็เป็นการวางเส้น downtrend นะครับ ที่วัดจากจุดสูงสุด ในวันที่ 15 เมษายนนะครับนะ วันที่ 15 เมษายนนะครับ แล้วก็มาวางไว้ปรากฏว่ามันชน downtrend เส้นพวกนี้นะครับ แต่ downtrend นะครับ หรือว่าเส้นเทรนพวกนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมาก แค่มันเป็นเส้น ชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวที่ยังพอดูได้นะครับนะว่ามันจะ ไม่เบรกนะ หรือว่าเบรกแล้วจะเป็นยังไงต่อเงี้ยนะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นโหราศาสตร์อะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ยังใช้เส้นนี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น แรงฮึดนะครับนะส่วนทะลุขึ้นก็เป็นแรง breakout ขึ้นนะครับทะลุลงก็เป็นแรง breakout ลงนะครับ นะทีนี้ผมวางเส้นสีแดงมานะครับ ก็จะเป็นมุมมองของการหลุดฐานสำคัญนะครับเนาะเพราะว่ามันยังอยู่เหนือฐาน 83554 นะครับ มันยังอยู่เหนือฐานนี้อยู่นะครับ เดี๋ยว ย่อฐาน Fibo มาเล็กๆนิดนึงนะครับ นี่ นะตอนนี้นะครับมันขึ้น test ต้านนะครับ 84,900 นะครับ ซึ่งในภาพรวม 1 วันนะครับ 1-2 วันนี้ ไม่สามารถขึ้นไปปิดได้เลยนะครับ ยกเว้นแท่ง 2 แท่งเนี้ยนะแต่ถ้าดูเป็นภาพรวม 1 วันนะ 1 วันนี่ก็คือปิดต่ำมาตลอดนะครับ 1 2 3 4 4 วัน 4 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 14 อยู่ไหน 14 อยู่ในกรอบไม่นับนะครับ หลังจากหลุด rising wedge ลงมานะครับ ก็เป็นวันที่ 15 ไปละนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มนับ เพราะฉะนั้นก็พอละเราเริ่มนับก็โอเคละมันหลุดเข้ามานะครับ วันที่ 15 นี่คือปิดในฐานตลอดนะครับ แท่ง day นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสูงสุดจะเป็นฐาน 84902 นะครับ นะ84902 บางวันนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ มีแทงขึ้นมาประมาณ 85,000 บ้างนะ ส่วนเมื่อวานนะครับ 85,000 เท่าไหร่ 85,500 อย่างเงี้ยนะครับ วันดีคืนดีนะครับ เราก็ต้องมีแผนในการ SL และในการไล่ตามกลับมานะครับ ให้มันได้ของตรงแถวนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ มันจะเป็น sell ได้เปรียบนะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถไปปิดเหนือปิด day นะปิดแท่ง day เหนือ 84,900 ขึ้นไปอ่ะ มันก็ยังมองว่าตอนนี้โดนกดดันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการกดดันอยู่ แถวแถว ฐานเนี้ยนะครับ มุมมองตรงนี้ก็จะเป็นโซน S โซน S นะครับ แล้วก็โซน S นะครับเพราะฉะนั้น 3 เป้าเนี้ยนะครับ ในฐาน Fibo จะเป็นโซน S และฐานที่มันจะดิ่งลงมาทำฐานก็คือ 37.5 ถึง 62 นะครับเนี่ย แล้วอาจจะลงต่อเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการลงแบบขั้นบันได ซึ่งผมก็ได้อัปเดตไปในห้องไลน์นะครับ ห้องไลน์ ได้อัปเดตไปเนี่ยมันจะลงเป็นขั้นบันไดนะครับสำหรับ Rising Wedge นะเนี่ย มันขึ้นเสร็จแล้วมัน retest เส้นเทรน เส้นที่มัน wedge ออกมานะครับ เนี่ยแล้วมันจะลงเป็นขั้นบันได ขั้นบันไดก็จะเกิดแนวรับแต่ละจุดตอนที่มันขึ้นไปนั่นแหละพอมันลงมันก็จะลงมา test support นะครับแล้วก็เด้งขึ้นเพื่อหลุด support มันก็จะลงเป็นขั้นบันไดนะครับเราก็มาเช็คว่า support มีอะไรบ้างเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันเด้งนะครับ เนี่ยมันเด้งขึ้นอยู่นะครับ อันนี้คือขั้นแรกแล้วที่มันเด้งขึ้น เนี่ยคือขั้นแรกแล้วที่มันหลุดลงมาเสร็จแล้วเด้งขึ้นนะครับ อันนี้คือขั้นแรกนะครับ ส่วนขั้นที่2นะต้องรอมันเด้งขึ้นเสร็จแล้วลงมาก่อนนะครับนะขั้นที่2นะครับก็จะไปหาฐานนะครับ จะไปหาฐานแนวรับนะครับนี่จะเป็นเส้นนี้เลยนะครับนี่คือขั้นที่2นะครับ มันก็อย่างที่ผมพูดไว้ว่าผมรอ downtrend เนี่ยทั้งคืนนะครับ มันจะเป็นการเด้งลงมาเสร็จแล้วขึ้น test trend แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อ นะครับ ก็จะเป็นบันได ส่วนไอ้บันไดขั้นที่ 3 ก็จะมีถี่หน่อยนะครับ78,163นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น 76,816นะครับ คือถ้าเด้งเสร็จแล้วมา test 2โซนเนี้ยแล้วไม่เกิดแนวรับนะครับ มันจะจบฐาน Fibo นี้ไปด้านล่างนะครับ นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานที่เป็นมุมมองณตอนนี้นะครับ ก็ลุ้นนะครับจะให้หลุดตรงไหนดีนะครับ ก็น่าจะเป็นหลุดเส้นโหราศาสตร์ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่ขนาดนั้นนะ ผมต้องวัดให้มันชัดเจนก่อนในเมื่อมันเป็นโหราศาสตร์ใช่ไหม เราก็ต้องเอาฐาน Fibo มาเล่นด้วยนะครับ นี่นะครับ จุดหลุดนะครับจะเป็น 84,200 นะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันก็ไม่หลุดนะครับนะแต่วันนี้มันก็มีหลุดบ้างนะ วันนี้มีหลุดมาบ้าง หลุดไหมนะขอขยายหน่อย วันนี้มีหลุดมาอยู่ หลุดมาถึง 83,900 83,891 โอเค น่าจะเป็นจิตวิทยาตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าทั้งวันไงนะครับ ทั้งวันยังไม่หลุดจุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดหลุดแรกนะ ถ้าเป็นแท่งเนี้ย ถ้าสมมุติหลุดในชั่วโมงเนี้ยนะครับ จุดหลุดแรกก็จะเป็น 84,200 นะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงหน้านะครับ ก็ถ้าเอาให้ขาดเลยก็ต้องไปหลุด 83,800 นะครับ 83,800 ตรงนี้นะครับ หลุดดิ่งลงไปนะครับนะ test แนวรับ support นะครับนี่การออกฐาน นี่นะครับ หลุด2ฐานแค่นั้นเองนะครับ ลุ้นให้ราคาหลุด 83,800 กับ 83,200 นะครับ มันก็จะลงมาเล่นแถวๆประมาณ 82,000 นะครับ 82,000 น่าจะเกิด rebound หรือไม่นะครับ เราต้องไปเชียร์กันหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการลงตามขั้นบันไดนะครับไอ้ 82,200 เนี่ย ความจริงอ่ะมันควรเด้งแหละ ถ้าเด้งเกิน 82,500 เนี่ย อาจจะเป็นมุมมองของแบบนี้นะครับ ที่เกินๆไว้นะครับนะ อาจจะเป็นการเด้ง breakout นะครับ เพื่อขึ้นไป test 86,000อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ break จุด break ก็น่าจะเป็น 83,000อย่างเงี้ยนะครับนะหรือ 82,000อย่างเงี้ยนะครับนะก็จะเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็มีโอกาสอยู่นะครับ ซึ่งถ้าไปดูในเรื่องของสภาพคล่องนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่กับไอ้เนี่ยนะ คอนการ์ดนะครับ ก็คุยกันอยู่นะครับ เมื่อกี้ก็ผมก็ไปโพสต์ถามมันนั่นแหละนะครับ นี่นะ ก็คือพี่แกก็มอง สภาพคล่องสูงสุดในตอนนี้ในตลาดก็มีต่ำกว่า 84,000 ถึง 83,000 นะและสูงประมาณ 85,000 ถึง 86,000 นะแต่มันจะลงตรงไหนก่อนไม่รู้นะครับนะแต่ผมก็ไปขยายความมานะเพราะว่าผมก็ดูเหมือนกันนะครับนี่ 85,690 มันไม่น่าขึ้นไปแล้วตอนนี้นะแต่ 83,000 เนี่ยมันมาแน่นะ 83,100 เนี่ย นะมันมีโอกาสมาเพราะทั้งวันมันขึ้นมานะครับต้องหาจุดลงทีนี้ แกก็เอาไอ้position long นะครับนะในระดับ ไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นระดับวาหรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่า long กันเท่าไหร่นะส่วนใหญ่นะครับอยู่แถวๆเนี้ย ประมาณ 83,200 ลึกสุด 82,400 นะครับถ้าเป็น 82,400 ก็น่าจะอยู่โซนๆนี้นะครับเนี่ย 82,500 อย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าดิ่งจากตรงเนี้ยนะครับลงมาที่ 82,500 400 200 อย่างเงี้ย แล้วถ้าเด้งกลับได้เงี้ยตรงเนี้ยเราอาจจะพิจารณา buy สั้น เพื่อลุ้นว่ามันจะเบรกได้ไหมถ้าไม่เบรกไม่ได้ก็ TP แถวนี้ แล้วมันอาจจะลงต่อเป็นขั้นบันไดอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็ว่ากันไปเนาะถ้ามันทะลุ8กับถ้ามันลงมาถึง 82,000 ก่อนนะครับ82,000แล้วเด้งกลับเกิน 82,500 เนี่ยเราก็ buy สั้นไปเพราะมันขึ้นประมาณ 1,000 2,000 นะ ถึงหรือเปล่า500 83ไม่ถึงนะขึ้นประมาณ 700-800 เองนะถ้าไม่อะไรก็ไม่ต้อง buy ก็ได้นะครับ นะแต่จะ buy ไปตรงที่ว่ามันมีโอกาสนะครับ มันมีโอกาสที่จะ breakout ก่อนไงที่ 83,200 แล้วเพื่อไป 85,000 อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยัง ต้องรอดูหน้างานนะครับ ต้องรอดูหน้างานซึ่งเป้าหมายใหญ่นะ Rising Wave ผมนะ ถ้ามันเคลียร์พวก support zone เนี่ยที่มันเกิดแนวรับแนวรับแนวรับเนี่ย แล้วมันหลุด 76,000 ลงมาเนี่ย 76,800 เนี่ย Fibo ไม่มีนะเดี๋ยวไปดูอีกกราฟ เนี่ย ถ้ามันหลุด 76,000 นะครับมันมีโอกาสที่เขาเรียกว่าจะทำ lower low มันมีโอกาสนะครับ เด้งเนี้ยเด้งเนี้ยแล้วก็หลุดลงไปเนี่ย นะซึ่งไงเราถ้าสมมติเราจะเล่นง่ายๆนะรอมันหลุด 75,000 อีกรอบหนึ่งไปตาม S ยังทันเลย นะครับตอนนี้ถ้าตามข้างบนก็ได้เปรียบอยู่ดีนะครับถ้ามันยังไม่เบรกเส้นกดออกไปนะครับนะเราก็ยังตามหน้าเส้นได้ นะครับเรายังตามหน้าเส้นได้ นะเพราะฉะนั้นกราฟใหญ่เนี่ยผมยังมองว่าลึกๆถ้ามันกลับมาหลุด 75,000 มันจะเป็นเรื่องนะครับ นะมันจะทำทรงเนี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ นะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องของกราฟอะไรดี กราฟทองดีไหมทองเป็นยังไงบ้าง นี่ทองก็จะพยายามไปถึง3374แล้วเนี่ยนะครับ นะก็ ย้อนดูคลิปเมื่อวานแล้วกันนะยังอยู่ในหน้าคลิปเมื่อวานนะครับ ซึ่งผมยังมองอย่างนั้นอยู่นะครับ BNB นะ burn เหรียญนะครับ เยอะมากๆนะครับทำให้ราคามันยังอยู่ตรงนี้อยู่ เขาว่าสัญญาณ burn เหรียญเป็นสัญญาณขาลงใช่ไหมเริ่มต้นนะไม่รู้เหมือนกันนะคือ burn ทีไรนะอนาคตจบไม่สวยสักทีนะครับ คือหลังประกาศมันจะเป็นจุดลงนะครับ จะไปเช็คเอาท์คอยให้สักตัวหนึ่งนะครับ เหรียญที่เคยพูดไปนะอย่างเช่น APT นะ หลุด 5.8 ใช่ไหมเนี่ย ลงมานู่นแล้วนะ 3.9 แล้วมีการเด้ง rebound เลยนะครับแต่ลึกๆเป้าหมาย APT เนี่ย 1.9 เลยนะหรือ2ดอลต้นๆนะครับตอนนี้ลงมาครึ่งทางได้แล้วเนี่ยจาก 5.8 ลงมาประมาณ 33% นะ ถ้าลงถึง 1.9 ก็ประมาณ 66% นะครับ มีตัวไหนอีกนะครับจะมี OP เนี่ยแหละที่ผมอยากจะเอามาคุยนะ คือ OP เนี่ยมันลงก่อนชาวบ้านเขานะลงถึง 88% นะครับตั้งแต่วัดยอดปี 24 นะครับ นะถือว่าเป็นจุดลึกสุดแต่ยังไม่สุดเสมอไปนะครับซึ่งณตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ประมาณ 0.6642 นะครับคือถ้าลงได้อีกสักครึ่งหนึ่งมันก็เหลือประมาณ 0.3 เราก็ ถ้าทุนทั้งหมดเรา1ล้านเราก็เหลือประมาณ 500,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันดีๆนะสำหรับ OP นะครับนะคือ ถ้ามันกลับขึ้นจริงนะครับเราไปไล่ซื้อข้างบนเนี่ยฐานจริงๆคือถ้าต่ำกว่าประมาณ1ดอลเนี่ยเป็นแนวรับหมดเลยนะครับแต่ถ้ารับแล้วนะครับแล้วตกใจขายตอนที่มันลงมาเราก็ขาดทุนนะครับ นะซึ่งปลายปีนะ Bitcoin นี้ต้องวิ่งอยู่นะครับ OP มันวิ่งอยู่แน่นอนนะครับแถวนี้ก็คือก้นๆละนะครับถามว่าลงต่อได้ประมาณเท่าไหร่ส่วนมุมมองผมนะครับมองว่าลึกสุดประมาณ 0.396 นะครับหรือประมาณ 0.4483 เนี่ยนะครับจะลึกสุดนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ลึกพอนะครับเข้าตอนนี้ก็อาจจะยังเป็นมุมมองของการดอยรอนะครับฟิวเจอร์ทำไม่ได้นะครับ เอาไม่อยู่หรอกนะครับ ถ้ามันลงต่อ จะ short ลงไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันก็ได้กำไรไม่เยอะแล้วใช่ไหมแต่ถ้าลงครึ่งหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับ อนาคตนะ OP นะครับผมมองไว้ประมาณ 3.8 ขึ้นไปนะครับ 3.8 ดอลขึ้นไปนะ ก็จะประมาณนะโอเคเนาะคลิปวันนี้นะมีประมาณนี้ไปลุ้นแค่ Bitcoin นะครับนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเมื่อวานก็เกิดความผันผวนแล้วรอบหนึ่งนะครับตอนนี้คือเอาง่ายๆมันอยู่ในมุมมอง Rising Wave นะครับ rising wedge เนี่ยเดี๋ยวผมกดรูปให้ดูนะ ซึ่งความชัดเจนมันไอ้ rising wedge เนี่ย มันคือมันเหมือนมันหลุดเส้นเทรนมาแล้วกลับขึ้น test มันสามารถขึ้นไปสูงได้ขนาดนี้เลยนะครับ หรืออย่างเงี้ย หลุดมาเสร็จเนี่ยอาจจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ได้ 86,000อีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วลงต่อนะครับ หรือว่าขึ้นแค่นี้นะครับเนี่ยแค่เทรนนะครับเส้นเทรนตรงนี้ แล้วก็ลงต่อนะก็เป็นไปได้นะครับ นะเพราะทีแรกเนี่ยมันผมมองมันหลุดแถวๆนี้แล้วนะครับ มองมันหลุดแถวนี้ละ เนี่ยขึ้นไปเสร็จหลุดนะครับ test ตรงนี้แล้วลงนะครับแต่นี่ test บ่อยเกินไปนะครับ เลยมองว่าอาจจะเป็นเส้นนี้แหละนะครับที่เป็นrising wedge ที่มันหลุด breakout กรอบลงมา ตอนนี้ก็เป็นการ test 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 ละถ้าไม่เบรก94 84902 ไปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอยู่ใต้เทรนนะครับอย่าไปกลัวนะครับมี SL แค่นั้นเองนะครับนะก็จะประมาณนี้โอเคนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ